สวัสดีครับผม แปดสิบแปด Fishing Camp ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่นนะครับ พอดีวันนี้ผมได้ตะเกียงโพรเพนมานะครับ เป็น Coleman coleman โพรเพน แล้วมันมีปัญหาเรื่องการหากระป๋องแก๊ส นี่อะไรเนี่ย <laughs> นะครับ มันมีปัญหาเรื่องการหากระป๋องแก๊สหายากจริงๆนะครับ ไม่ใช่มันเป็นรุ่นโพรเพน แต่ว่าตัวนี้มันใช้ กระป๋องแบบมีเดือยนะครับ มีเดือยยังไง เดี๋ยวดูตามรูปนี่ครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยมันน้อยมากที่จะคนจะเอาเข้ามาขายนะ นะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของเจ้าตะเกียงโพรเพนนะครับเห็นไหม รุ่นนี้ที่จะเจอกันบ่อยนะ จะเจอกันบ่อยเลยก็จะมี มีสองไส้นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่มีไส้เดียว และเขาก็จะมีเอ่อกาดอยู่ตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับ ที่เป็นที่เป็นตะเกียงทรงแบบนี้นะฮะ เป็นทรงโพรเพนอย่างนี้นะครับผมนะ แต่ตัวเนี้ยมันมีแค่ไส้เดียวนะครับ และนี่นะฮะ ตัวนี้ที่บอกนะครับว่ามันหาแก๊สยากเห็นไหมเนี่ยครับ เป็นวาล์วทองเหลืองอย่างนี้นะฮะ แล้วมันจะใช้เป็นเกลียวซาลาเปานะ อันนี้ก็คือเข้ากับเกลียวซาลาเปาได้เลย แต่ว่าต้องเป็นซาลาเปาแบบมีเดือยนะ เดี๋ยวผมจะลองซาลาเปาให้ดู อันนี้เป็นแก๊สซาลาเปานะครับ ก็มันสามารถใส่เข้าไปได้เลยเนี่ย นะครับ ใส่เข้าไปในเกลียวได้แบบนี้เลย เห็นไหมครับ แบบนี้ ก็คือปกติเลยนะครับผม แต่ว่าแก๊สไม่ออกนะฮะ เร่งแก๊สไม่ออก เพราะว่ามันมันต้องเป็นอีกอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นกระป๋องที่มันมีเดือย ไอตัววาล์วติดออกมาด้วยนะ พอดีผมถอดไปหลายรอบแล้ว นี่นะครับ หน้าตาของวาล์วของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมครับ ด้านในก็จะเป็นรูแบบนี้ นะฮะ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นเกลียวเล็กๆนะครับ ไอตัวเกลียวเล็กๆเนี่ย นะ มันจะใส่เข้าไปในด้านนี้ นะครับ ดูนี้ นะฮะ ถ้าท่านเคยจับท่านจะเข้าใจว่ามันเป็นแบบไหนนะ มันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วส่วนเกลียวนอกเนี่ยนะฮะ มันเป็นเกลียวโพเพนนะ เอาถังโพเพนมาใส่ก็ไม่ออกเหมือนกันนะ เพราะมันไม่มีเข็มแทงชนวนไว้กดถังนะครับ วิธีแก้นะครับ วิธีแก้เพื่อให้มันใช้งานได้ เดี๋ยวเราจะมาแปลงกันนะครับผม โดยการใช้เจ้านี่ นะครับ เห็นไหมนี่นะครับ อันนี้เป็นตัวแปลงแปลงเกลียวโพเพนนะครับ ให้ใช้งานกับแก๊สซาลาเปานะ Lazada Shopee เอ่อ Facebook อะไรพวกนี้มีขายนะครับ มีขายทั่วไปนะ ต้องซื้อแบบที่มันไม่มีเช็ควาล์วนะครับ เพราะว่าถ้ามีเช็ควาล์วมันจะแก๊สไม่ออก แล้วก็ต้องมีเอ่อปะเก็นยางหรือว่า O-ring แค่นี้เองนะครับ สองส่วนวิธีง่ายๆเลยนะครับ ถอดไอ้เจ้าตัวนี้ออกหนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็ทำความสะอาดภายใน อันนี้ก็คือผมทำไปไปบ้างแล้ว นะฮะ ถอดออกแล้วทำความสะอาดนะครับ จากนั้น เอาปะเก็นปะเก็นหรือว่า O-ring เนี่ยยัดเข้าไปก่อน หนาๆยิ่งหนายิ่งดีนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยไม่ให้แก๊สรั่วได้ดีมาก ยัดเข้าไปแล้ว นี่เราก็จะได้แบบนี้ เห็นไหมครับ จะมีดำๆอยู่ในด้านในอย่างนี้นะ จากนั้น เอาไอ้นี่มานะครับ ตัว adapter นะครับโพเพนเป็นซาลาเปา ใส่เข้าไปเลย หมุนหมุนหมุนให้แน่นนะครับ อึ๊บเอาแค่ตึงๆมือก็พอนะ ตึงๆมือก็พอ จากนั้นเราก็ใส่ซาลาเปาเข้าไป ฟังเสียงหน่อย อ่า ไม่มีเสียงรั่ว ไม่มีเสียงลม ไม่มีเสียงแก๊สนะครับ แล้วก็ลองเปิดเช็คก่อน โอเคนะครับ มีแก๊สออกนะครับ มีเสียงแก๊สออกมา เดี๋ยวเราจะมาลองจุดกันนะครับ ก่อนจุดก็ต้องใส่ไส้ก่อน นี่นะครับ ไส้ที่ใช้เป็นหนึ่งผูกนะ หนึ่งผูกเป็นไส้แบบนี้นะครับ ก็เอามาไว้ test นะ ใช้ใช้ของของของแท้ไม่ได้นะครับ มันหลายตังค์นะ เพราะว่าเดี๋ยวส่งตอนส่งผมก็คิดว่ามันน่าจะแตกนะครับ ก็ test เดี๋ยว test ให้ลูกค้าดู เฮ้ย ทำไมอันนี้เป็นแบบนี้ โอเค นะครับ เราก็มามัด เรียบร้อยนะครับผม ก็จะได้แบบนี้นะครับ มันจะมีแค่ไส้เดียว ถ้าปกติแล้วมันจะมีสองไส้คู่กันนะ ถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะแปลกๆหน่อย หายากนิดนึงนะ เอ่อ เดี๋ยวผมจะไปเผาไส้ เผาไส้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาดูอีกทีหนึ่งตอนจุดติดเลยนะครับ อ่ะ นี่นะครับ หลังจากที่เราไปเผาไส้มาแล้ว อันนี้ก็คือพร้อม พร้อมจุดแล้วนะ เอ่อ ตัวนี้รุ่นนี้มันไม่มีแมกนีโตนะครับ เพราะงั้นเวลาจุดมันก็จะยุ่งยากนิดนึง เดี๋ยวผมจะจุดให้ดู เปิดแก๊ส อ่า นี่นะครับ เห็นไหม ติดปกตินะครับ เร่ง รี ต้องรอให้ท่อเจนมันร้อนก่อนนะ มันถึงจะเสถียรนะครับ ปกตินะครับ เพราะถ้างั้นเดี๋ยวแก๊สมันออกมาเยอะ ถ้ามันไม่ร้อนมันไม่ได้ต้มนะ มันก็จะไม่เป็นละอองเป็นฝอยอะไรอย่างนี้นะครับ พวกนี้จะใช้หลักการต้มทั้งหมดนะฮะ นะครับ สว่างให้แสงสว่างอยู่นะ จ้องไม่ได้นะครับ จ้องแล้วแสบตา นะ อันนี้สว่างจริงๆนะครับ เร่งหรี่ เดี๋ยวจะหรี่ให้ดู นี่ครับหรี่ เห็นไหมครับ เร่ง นี่ครับ เพราะถ้าเวลาจะใช้งานจริงๆอะฮะ ก็เปิด เปิดแค่ตัวฝานี่ขึ้นมา แค่นั้นเองนะครับ แล้วเวลาปิดมันจะง่ายนะครับ มันจะไม่ร้อนนะครับ โป๊ะก็วางไว้ที่เดิม โป๊ะก็ให้มันอยู่อย่างนี้เหมือนเดิมนะครับ ใส่เข้าไปนะ ไม่ใช่วางอยู่ข้างนอกนะครับ แล้วก็ปิดแขวนไปไหนมาไหนก็ได้นะครับ นี่ บทสรุปก็คือใช้งานได้ปกตินะครับผม ใบนี้ขายแล้วนะฮะ ขายแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เลยอยากมาทำรีวิวเป็น เอ่อ เป็นอะไร เป็นข้อมูลไว้ให้ทุกท่านที่ ที่ซื้อตะเกียงมาแล้วเกิดปัญหาว่าไม่รู้จะหากระป๋องแก๊สยังไงนะครับ ก็ดูได้ที่คลิปนี้เลยนะครับ ถ้าชอบถูกใจก็มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับผม คลิปนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ